รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัยใจเฝ้าทวิน คิดถึงแก้มนวลที่เคยได้กลิ่น หอมหวนยวนใจ ยังจำได้เสมอ ให้หวนครวญหา พร่ำเพ้ออาวรณ์ถึงเธอ ทุกครั้งที่ยังหายใจ ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจเธอคืน จะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทัน ข้าไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกบาปบังตาไฟราคาบังใจ เคยมั่นสัญญารักชั่วฟ้าดินสลาย ต้องผิดวาจา น้องลักษณวงศ์
ว้าว แม่เจ้า
น้องทิพย์เกสรจ๊ะ บึงบัวที่น้องเห็น คือที่ที่น้องจากมา เป็นสายน้ำจากสระอโนดาต น้องลองไปดูสิจ๊ะ
ว้าว ใครเนี่ย พี่เพิ่งแทบจำไม่ได้ สวยมากๆเลยน้องทิพย์เกสร
สวยจริงๆจ้ะ
งามเนอะบุปผา
ก็ดีแต่น้อยกว่าเรา
ใช่เหรอ แต่เราว่า
หยุด รู้นะจะพูดอะไร ไม่ได้ถาม
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะสร้อยสุวรรณา พี่เอาผลไม้มาฝากจ้ะ
ท่านจันทา
แหม พวกเรามีกันตั้งหลายนาง ทำไมเอาผลไม้มาลูกเดียว จะจีบพี่เราเหรอ ฝันไปเถอะ
รัตนา
ไม่หิงสาล่ะ ไม่หิงสาไม่มาด้วยเหรอ
ก็คงจะอยู่กับพวกนารีผลอีกตามเคย ตัดใจซะเถอะบุปผา
เชอะ เราระเบื่อมณีเทวากับรัตนาจริงๆ คนนึงก็เอาแต่อยู่กับตำรา อีกคนนึงก็เอาแต่อยู่กับดาบ ถ้าเราเห็นพวกเจ้ามีคนที่ชอบเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะขำให้ฟันร่วงเลย
ขำแล้วทำให้ฟันร่วงได้ด้วยเหรอจ๊ะ ไม่นะ
เอ่อ ว่าแต่นั่นพาใครมาด้วยเหรอจ๊ะ ไม่คุ้นหน้าเลย อยู่แถวไหนล่ะจ๊ะ
แถว อาสมมั้งจ๊ะ
อาสมเหรอ
ไม่แปลกหรอกจ้ะที่ท่านจะไม่คุ้นเราพาทั้งสองมาจากโลกมนุษย์
ฮะ โลกมนุษย์
อย่าเสียงดังสิ
ท่านมาก็ดีเลย เราฝากท่านจันทาช่วยพาน้องทิพย์เกสรและพึ่งน้อยเที่ยวดูป่าหิมพานต์แทนพวกเราทีได้ไหมจ๊ะ ระหว่างนี้เราจะได้ไปจัดที่หลับที่นอนให้ทั้งสอง
ได้จ้ะ ไม่มีปัญหา
เธอดีเหรอจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวนะ ท่านจันทาเป็นวิทยาธรที่ดีสบายใจเถอะจ้ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปกันได้แล้วจ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะทิพย์เกสร พึ่งน้อย
เช่นกันจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ ว้าว ท่านจันทาวิทยาธรนั่นช้างอะไรเหรอจ๊ะ ทำไมมันถึงได้บินได้ล่ะ
อ๋อ นั่นคือช้างแก้ว ช้างที่นี่บินได้แทบทุกตัวแหละ
ว้าว ว้าว
ถ้าอย่างนั้นเราลงกันแถวนี้ไหม น่าจะมีอะไรให้ดูเยอะ
จัดไป
ตามมาสิ
อุ้ย
นั่นตัวอะไรเหรอเจ้าคะ
อ๋อ นั่นน่ะเหรอ นั่นคืออัสดรเหลา สัตว์จำพวกเดียวกับม้า แต่มีหน้าเป็นมังกร
อ้าว ไปซะแล้ว
มีใครได้ยินไหม พึ่งน้อยเหมือนได้ยินเสียงดังมาแว่วๆ
อ๋อ เสียงนั่นน่ะเหรอ ไปฟังใกล้ๆดูสิ แต่ต้องไปเงียบๆนะ นี่ไง นี่คือนกกระเวกที่มีเสียงไพเราะที่สุด แต่ว่าห้ามไปฟังใกล้ๆเชียวล่ะ เพราะจะทำให้คนที่ได้ยินเหมือนตกอยู่ในภวังค์เลยล่ะ ไม่ต้องตกใจ นี่คือเหมราอัสดร สัตว์จำพวกเดียวกับม้า แต่มีหน้าเป็นหงส์ เมื่อก่อนมันเคยบินได้ด้วยแหละ แต่มันแอบขึ้นไปกินหญ้าบนสวนสวรรค์เลยถูกพระอิศวรสาปให้บินไม่ได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
น่าสงสารจัง
ไม่ต้องไปสงสารมันหรอก ไอ้เจ้าเนี่ยมันซน อย่างที่พวกเจ้าเห็นแหละ ที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เพราะมีสายน้ำจากสระอโนดาตไหลผ่าน แล้วพวกเจ้ารู้ไหม ว่าน้ำจากสระอโนดาตเนี่ยช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดโดยฉับพลันด้วยล่ะ
โอ้ สุดยอด
ขอบใจท่านจันทาวิทยาธรมากเลยนะจ๊ะ ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้มาเห็นอะไรแบบนี้ งดงามมากจริงๆเลยจ้ะ
เราเต็มใจอะ ถ้าอย่างนั้นพวกเรากลับกันเลยไหม
เดี๋ยวสิ แต่ผึ้งน้อยอยากดูอีกอ่ะ เดินเข้าไปอีกนิดได้ไหมจ๊ะ นะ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 
ก็ได้ก็ได้
เย้
ไป
ไปเหลือพี่พึ่ง
เจ้าไม่ชอบที่นี่เหรอ ทำไมในแววตาเจ้าถึงมีแต่ความเศร้า
ไม่ใช่เจ้าค่ะ น้องชอบที่นี่มาก แต่น้องอดเป็นห่วงพี่ลักษณวงศ์กับพี่จุนไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เอ่อเราว่าเรื่องนี้สาวๆกินนารีน่าจะช่วยเจ้าได้นะ ถึงสาวๆจะปากร้ายแต่ใจดีนะ ลองไปคุยดูสิ
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องวิ่งพี่พึ่ง นี่คือราชสีห์กินพืช ชื่อว่ากาลสีหะ มันไม่กัดหรอก ลองเข้าไปใกล้ๆดูสิ
ระวังนะพี่พึ่ง
เจ้าไม่กัดจริงเหรอ เนี่ย เนี่ย
มันคงอยากจะแบ่งให้เจ้ากินด้วยละมั้ง
เราเป็นผึ้งเราไม่กินหญ้า โอ๊ย หน้าแล้วหมดเลยขอไปล้างหน้าก่อนนะ
อ้าว ไปซะแล้ว
มันคงจะอิ่มแล้วมั้ง
และตัวนี้ล่ะกินอะไร จ้องเขม็นเชียว เราไม่แย่งหญ้าเจ้าหรอก
ก็กินเนื้อ พี่พึ่งออกมา
พี่พึ่ง
พวกเจ้าหนีไปก่อนนะเราจะยื้อไว้ให้
ไปแล้วพี่พึ่ง น่าจะหนีพ้นแล้วนะ
แล้วจะกลับยังไงล่ะเนี่ย
ก็คงต้องรอให้ท่านจันทาวิทยาธรตามมานะ หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ
เป็นความผิดพึ่งน้อยแท้ๆ
โธ่พี่พึ่งไม่ใช่หรอก มันมีอีกตัว
ขาขาขยับสิขาขาขยับ
เฮ้ยอย่าทำอะไรเราเลยนะ
เนื้อพึ่งอะไม่อร่อยหรอกพูดจริงๆ
เป็นอะไรไหม
อ้ำอ้ำ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไปทำมีท่าไหนถึงโดนไกรสอนราชสีห์ไล่มาแล้วเนี่ย
เรื่องมันยาวน่ะ
ยาวแค่ไหนล่ะเล่ามาสิ เราอยู่ฟังเจ้าได้ทั้งวันเลยนะ ว่าแต่เจ้าชื่ออะไรทำไมเราไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อน
ท่านมหิงสา อยู่นี่นี่เองหาตั้งนานแน่มาเสียเวลาทำอะไรอยู่ตรงนี้เจ้าคะ
อ้าวโต
พวกเราเตรียมผลไม้ไว้เต็มเลยไปกันเถอะเจ้าค่ะ ไปกันเถอะเจ้าค่ะ ไปกันเถอะเจ้าค่ะไปกันเถอะเจ้าค่ะไปเร็ว ไป
ที่นี่แปลกดีแฮะ ท่านจันทา
กว่ามันจะยอมไปเล่นเอาซะเหนื่อยเลย พวกเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
ดีถ้าอย่างนั้นเรากลับกันเลยดีกว่าพวกกินนารีน่าจะตามหาเราอยู่
จ้ะ
ไป
มากันแล้ว
อ้าว ทำไมสภาพเป็นงั้นกันล่ะท่านจันทาวิทยาธร
เอ่อ พวกเราบังเอิญไปเจอกับไกรสรราชสีห์มาน่ะ
นี่พากันเข้าไปลึกขนาดนั้นเชียวเหรอ
ผึ้งน้อยงอแงเองจ้ะ ผึ้งน้อยขอโทษ
ไม่เป็นไรผึ้งน้อยคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดแต่ทีหลังต้องระวังตัวกว่านี้นะจ๊ะ
ที่นี่ปลอดภัยกว่าโลกมนุษย์ก็จริงแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอันตรายเลย
เราเลยอยากจะลองสู้กับเจ้าแห่งราชสีห์สักยกคงจะมันน่าดู
อย่าหาทำจ้าแม่รัตนา
พวกเจ้าคงจะเหนื่อยกันมากไปพักเถอะนะพวกเราจัดที่ไว้ให้แล้ว ส่วนท่านจันทาวิทยาธรขอบใจท่านมากนะจ๊ะไว้มีโอกาสเราจะตอบแทนนะ
ถ้าอย่างนั้น ไว้ไปกินข้าวกับเราสักมื้อไหมล่ะ
ได้สิ
เขาไม่ได้หมายถึงเจ้าเยจัน
เราไปละ
ไปเถอะจ้ะทางนี้จ้ะ พอจะนอนได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ ขอบใจพวกพี่ๆทุกคนมากเลยนะจ๊ะ ช่างมีเมตตากับน้องเหลือเกิน
งั้นพวกเราไปก่อนนะพวกเจ้าจะได้พักผ่อนให้เต็มที่
เดี๋ยวสิจ๊ะ คือ น้องมีเรื่องอยากจะขอให้ช่วยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องจะเล่าเรื่องของน้องให้ฟังจ้ะ
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ
เราซึ้ง รักแท้มันเป็นแบบนี้นี่เองอะ
น้องทิพย์เกสรคงจะรักลักษณวงศ์มากเลยสินะ
สำหรับน้องทิพย์เกสรลักษณวงศ์คงจะเป็นเหมือนโลกทั้งใบ
ไหนจะจุ้นและฤาษีที่ต้องแยกจากกันอีก
แต่มันก็น่าหมั่นไส้นะไหนสัญญาว่าจะกลับมา คิดว่าจะกลับมาตอนไหนก็ได้หรือไง ตายไปแล้วล่ะนี่ถ้าเป็นบุปผานะบุปผาจะไปลากหูกลับมาเลย
น้องทิพย์เกสรก็คงอยากจะทำแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ติดที่ว่าไม่รู้ว่าพารถอยู่ที่ไหนอะจ๊ะ
พวกเราขอโทษนะที่พาเจ้ามาที่นี่ แต่มันเป็นหนทางเดียวแล้วที่จะทำให้เจ้าปลอดภัยที่สุดในตอนนี้
แต่ไม่ต้องห่วง เรารู้แล้วว่าน้องรักและคิดถึงลักษณวงศ์มากแค่ไหน พวกเราจะออกไปตามหาลักษณวงศ์ให้น้องเอง
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิ แต่มีข้อแม้นะ
ข้อแม้ ข้อแม้อะไรเหรอจ๊ะ
ข้อแม้ว่า พวกเราจะต้องเห็นว่าลักษณวงศ์คู่ควรและรักน้องทิพย์เกสรของพวกเราจริงๆเท่านั้น เราถึงจะปล่อยให้น้องกลับไป
แล้วจะดูจากไหนล่ะจ๊ะ
เรื่องนั้นเรามีวิธี
แหม นอนสบายเลยมีเสียงกลนด้วยฉันว่าไม่ใช่แค่สลบหรอกต้องหลับจริงๆแล้วแหละ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละทิ้งไว้ตรงนี้เลยดีไหมที่รัก
งั้นไปกันเถอะ
อย่าอย่าเอาจะไป เอ้า พี่แกพี่ขวัญ ทำไมอยู่นี่เลยจ๊ะ
บทจะตื่นก็ตื่นตกใจหมดหัวใจจะวาย
แล้วนี่จุนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่ในป่าเนี่ยแหละ เห็นเองสลบก็นึกว่าเป็นอะไรไป
จริงสิ
อะไรอีก
ใช่มีปัญหาอะไรอีก
น้องทิพย์เกสรกับพึ่งน้อยโดนจับตัวไป
โอ้ยเขาไปต่อไหนถึงไหนแล้วไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกสองคนนั่นน่ะเขาปลอดภัยดีมีคนคุ้มภัยแล้วตอนนี้พี่ว่านะห่วงตัวเองเถอะเจ้าจุ้น
แล้วแล้วนี่เราอยู่ไหนกันล่ะจ๊ะ โอ้ย หิวข้าวจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยที่รัก ถ้าจะไม่ดีแล้ว
นี่นี่นี่อย่าได้คิดแบบนั้นเชียวนะพวกเราเพื่อนเองเลยนะ
ล้อเล่นนิดเดียวเอง
แบบนี้ข้าไม่ขำด้วยนะ
มีคนมา
อ้าวรีบหลบเลย
ไปไหนก็เจอ ตายยากจริงๆหมายถึงข้าเนี่ย เออไป ไปเลยไป ไปเลยไปไป ไปเลย หีแกพี่ขวัญอย่าเพิ่งกวนสิ
หลบใครอยู่เหรอจ๊ะ
ก็หลบปีศาจงูนะสิ เงียบๆหน่อยเดี๋ยวมันได้ยิน
รู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จักสิ หน้าตาโอ้ยน่าเกลียดน่ากลัว
อ๋อ หน้ามันเป็นยังไงอ่ะ
ก็หน้ามันแบบ ทุเรศ น่าเกลียด ทุยทุยทุยดูไม่ได้อะ
เป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออใช่ ใช่ โอ้โห ใช่ ใช่ใช่โอ้โห แก้ว พี่ขวัญ ดีที่กันเลยนะ โอ้ยตกเตะ